ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกกับเราว่าอย่างไรบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจให้วางลงเอาไว้ตรงนี้ค่ะ อย่าลืมว่าไม่ใช่ดวงของคุณเพียงแค่คนเดียว ฟังไว้เป็นเพียงแค่คำแนะนำเป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะ อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ ประจำตัวของคุณก่อน พลังงานของคุณนะคะ ใบแรกได้เป็นสี่ไม้ สามถ้วย ราชาถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ แล้วก็พลังงานของคนธาตุน้ำนะ ถ้าดูจากพลังงานของคุณแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนกับชีวิตมันขาดความมั่นคงนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณก็ได้ค่ะ ที่ตอนแรกน่ะมันดูเหมือนมันกำลังเติบโตนะคะ ดูเหมือนกำลังมีโอกาส มีช่องทาง มีลู่ทางที่คุณจะไปได้ไกลแหละ แต่ทีเนี้ยค่ะ ในช่วงระยะเวลาประมาณสัก สาม สัปดาห์ สี่ สัปดาห์นะคะ หรือว่า สาม เดือน สี่ เดือนที่ผ่านมานะคะ มันดูมีปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้นจากหน้าที่การงานของคุณ จนมันทำให้คุณมีความรู้สึกกังวล กลัวว่ามันจะไม่ดีขึ้นนะคะ กลัวว่าจะรักษาตำแหน่งเอาไว้ไม่ได้ กลัวว่าจะรักษากิจการเอาไว้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องบอกว่าภายในใจของคุณนะลึกๆแล้วมันเต็มไปด้วยความกังวลและอาการไม่มีความสุขนะคะ แต่ว่าภายนอกนะคะ ก็ยังคงเป็นราชาถือถ้วย ยังคงเป็นคนมองโลกในแง่ดีแหละนะคะ ยังคงยิ้มแย้มแจ่มใส ยังคงมี เอ่อ เรียกว่าทุกคนเห็นน่ะในมุมที่คุณยังดูแลตัวเองได้นะคะ ยังเห็นรอยยิ้มของคุณ ยังเห็นการช่วยเหลือของคุณอะไรแบบนี้เนาะ ทุกคนก็ยังเห็นคุณในมุมนี้อยู่ เพราะคุณเองเหมือนกับว่าไม่อยากให้ใครมาเห็นในมุมที่อ่อนแอของตัวเอง นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วเรามาดูพลังงานของเขานะ มาดูซิว่าพลังงานของเขานะคะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ เด็กถือเหรียญเขาอาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นไพ่เด็กนะในฝั่งของเขานะคะ ส่วนฝั่งของคุณเป็นไพ่ราชานะคะ The Lover แล้วก็มีไพ่ Judgment นะ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ พลังงานของคนราศีเมถุนค่ะ ถ้าดูจากพลังงานของเขาแล้วในณเวลานี้ดูเหมือนเขาเองกำลังเริ่มต้น กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ กำลังทำอะไรใหม่ๆในเส้นทางที่เขาเองนะคะ เพิ่งจะได้ลองทำนะคะ แล้วก็ดูเหมือนตัวของเขาในณเวลานี้ค่ะ กำลังจะได้รับคำประกาศคำตัดสินนะคะ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เขารอคอยอ่ะ มันมาจากผลแห่งการกระทำของเขานะคะ ซึ่งเขาหวังว่ามันจะมีข่าวดีเข้ามาหาเขา เราคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เรียกว่าไปที่ไหนใครก็รัก ไปที่ไหนใครก็เอ็นดู เพราะว่าตัวของเขาเองเรียกว่ามีนะเมตตาอยู่ในตัวเองเนาะ เพราะเป็นไพ่ The Lover นะคะ ก็ดูเหมือนเขาเองก็คือ ใจดีกับทุกคนอะจริงๆแล้วคำว่าใจดีกับทุกคนเนี่ยเหมือนกันกับคุณนะคะ ทั้งคุณและเขามีพลังงานของคนที่ชอบอุปถัมภ์คนอื่นด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะ แต่คุณน่ะจะเป็นคนที่บางครั้งจะมีจิตใจที่อ่อนแอกว่าเขานะคะ เขาเองก็เจออะไรมาเยอะผ่านอะไรมาเยอะพอๆกันกับคุณล่ะค่ะ แต่ว่าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานบีก็มองว่าคุณน่าจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าเขานะ แต่ตัวของเขาเองเนี่ยเหมือนกับเขาก็ผ่านอะไรมาในเส้นทางของตัวเองนะคะเยอะมากๆแหละ แต่เขาเองนั้นจะค่อนข้างดูนิ่งๆนะคะ ดูนิ่งๆ ดูเนียบๆอ่าแต่ว่าคุณนะคะจะเป็นคนที่ใจสปอร์ตนะคะ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอ่อ อะไรก็ได้เอ่อยังไงก็ได้กับทุกคนนะคะ แต่ว่าเขาคนนี้ค่ะ บางทีเขาก็จะมีกำแพงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขามีไพ่เหรียญเนาะ ก็เลยจะค่อนข้างมีลักษณะบุคลิกที่นิ่งมากกว่าคุณ นี่คือพลังงานที่ออกมาในฝั่งของเขานะคะ มาตอบคำถามกันนะคะว่า ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณในเวลานี้นะ เขารู้สึกยังไงนะ หนึ่งเหรียญนะคะ หกเหรียญ ราชินีถือเหรียญนะ เจ็ดเหรียญ The Hermit นะคะ โอเค เด็กถือถ้วย แล้วก็ใต้สำรับเป็น Wheel of Fortune นะคะ ก็ต้องบอกว่าในเวลานี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่เขามีให้กับคุณน่ะ คุณจะสังเกตว่ามันมีไพ่เหรียญขึ้นมาถึงสี่ใบเลยนะ มันค่อนข้างชัดเจนในความคิดและความรู้สึกของเขานะคะว่าเขามีความมั่นคงในใจให้กับคุณมากๆ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตของเขานะ เหมือนคุณนะคะเข้ามาสอนให้เขาได้มีการเติบโตในเส้นทางความรัก เหมือนสอนให้เขามีจิตวิญญาณความรักอะค่ะที่มันดีมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้เหมือนตัวของเขาเองก็ยังไม่ได้คิดที่จะจริงจังนะคะกับใครในความสัมพันธ์เนาะ เหมือนเขาแบบเรียกว่าเพิ่งจะเคยมีความรักที่จริงๆจังๆอะค่ะ ครั้งแรกก็คือกับคุณนี่แหละ ที่ผ่านมาน่ะมันก็เหมือนกับเขาเองก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจเรียนอะ ตั้งใจที่จะดูแลครอบครัว เหมือนก่อนหน้าที่เขาจะมาเจอคุณเนี่ย เขาอยู่แต่โหมดแบบนี้นะคะ แต่หลังจากที่เขาได้มาเจอคุณเนี่ย มันทำให้เหมือนกับตัวของคุณเองนะคะ เข้าไปทำให้เขาได้รับการเติมเต็มในบางสิ่งบางอย่างที่เขาเองไม่เคยได้รับจากใคร ถึงแม้ว่าในณเวลานี้นะคะ เจ็ดเหรียญ The Hermit ที่ออกมาสองใบนี้มันเหมือนกับว่าดูเหมือนมี การกระทบกระทั่งกันนะ ถ้าไม่ใช่การกระทบกระทั่งกันก็คือการที่ยังไม่ได้พูดนะคะ ความรู้สึกที่แท้จริงออกไป ซึ่งบีก็มองว่าฝั่งเขาเองนี่แหละค่ะ ยังไม่ได้พูดนะคะ ความรู้สึกที่แท้จริงให้กับคุณได้รับรู้ บางทีคุณอาจจะถามเขานะ หรือคุณอาจจะไม่เคยถามเขาก็ได้เนาะ เพราะว่าจากพลังงานของราชาถือถ้วยของคุณเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่พร้อมจะเข้าใจความรู้สึกของทุกๆคนในชีวิตอะค่ะ คุณก็อาจจะเห็นว่าเขาดูนิ่งๆ เขาอาจจะ เอ่อ ไม่ค่อยชอบพูดนะคะ ไม่ค่อยชอบแสดงความรู้สึกในเรื่องของความรัก คุณเองก็ไม่อยากทำให้เขาอึดอัด คุณก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรก็ได้แต่ถ้าดูแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่บีเห็นนั่นเหมือนกับว่าคุณเองก็รอเหมือนกันว่าเขาจะเปิดเผยความรู้สึกเมื่อไหร่ เขาจะพูดให้คุณได้ฟังเมื่อไหร่นะคะ หรือนะคะในอีกกรณีหนึ่งนั่นคือคุณอาจจะเคยพูดไปแล้วก็ได้ คุณอาจจะเคยถามเขาว่าตกลงแล้วเราเป็นอะไรกัน เอ่อ เธอรู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะคะ แต่สิ่งที่คุณได้มามันก็ดูเหมือนกับว่าเขาเองก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่สิ่งที่สัมผัสได้นั่นคือการกระทำของเขา เพราะไพ่เหรียญเนี่ยค่ะจะเน้นไปเรื่องของการกระทำซะมากกว่านะคะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเยอะในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะให้คุณสังเกตในเรื่องของการกระทำเป็นหลักนะคะ แล้วในณเวลานี้ความรู้สึกของเขาที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันยังคงเป็นความมั่นคงในใจแล้วเขาเองก็หวังว่าทุกๆอย่างในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เราจะเติบโตไปด้วยกัน เราจะอยู่ข้างๆกันนะคะ เพราะใต้สำรับน่ะเป็น Wheel of Fortune เนาะแล้วก็มีราชินีถือไม้นะคะแล้วก็มาด้วยมาพร้อมด้วย The Empress นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะการที่ไพ่สามใบนี้นะคะอยู่ในไพ่ใต้สำรับที่บีเปิดเพิ่มให้นะคะมันชัดเจนว่าเขามองว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่ เขามองว่าคุณเนี่ยค่ะคือ คนที่โชคชะตานำพาให้มาเจอกัน แล้วเขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะได้เจอคนลักษณะแบบคุณ เพราะคนคนนี้เนี่ยค่ะเหมือนก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ เขาจะมองความรักเป็นเรื่องรอง อืม ส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บีพูดไปแหละว่าเขาสนใจแค่เรื่องเรียนนะคะ เรื่องงานแล้วก็เรื่องของครอบครัวเท่านั้น เรื่องของความรักนั้น เขาดูไม่สนใจเลยจนเขาได้มารู้จักกับคุณเนี่ยแหละค่ะ ความรู้สึกของเขาที่เขามีให้กับคุณในณเวลานี้เขาก็มองว่าคุณคือคนที่จะเป็นอนาคตร่วมกันกับเขานะคะ เพราะหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณและก็เขานะคะ ในเส้นทางความรักที่ได้ดำเนินกันมา ไม่ว่าคุณและเขานะคะ จะคบกันมากี่เดือนหรือว่ากี่ปีก็ตามอะค่ะ ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในเส้นทางความรักล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นรู้สึกประทับใจในความเป็นตัวของคุณ แล้วก็รู้สึกได้รับการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณความรักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงมั่นใจว่าคุณนี่แหละนะคะเป็นคนที่จะอยู่ด้วยกันไปนะคะตลอดในเส้นทางความรักนะ นี่คือความรู้สึกของเขานะคะที่มีให้กับคุณจากไพ่ทาโร่นะ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ Oracle นิดหนึ่งนะคะ มาดูซิว่า Oracle นะคะจะบอกอะไรกับเรา เกี่ยวกับความรู้สึกของเขานะที่มีต่อคุณในเวลานี้ เขารู้นะว่า ความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันไม่ง่ายหรอกนะคะ มันอาจจะมีความแตกต่าง คุณอาจจะมองว่าเขาเด็กเกินไปนะคะ อืม คุณอาจจะมองว่าเขานิ่งเกินไป แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของเขาเองเนี่ยอยากจะฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ ไม่อยากที่จะทะเลาะกันนะคะ อืม ไม่ว่า ก่อนหน้านี้นะคุณทั้งสองคนจะกระทบกระทั่งกันหรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนตัวของเขาเองไม่อยากที่จะทะเลาะ ถ้าหากว่าคุณอยู่ไกลกันนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกนั่นคือเขาอยากเดินทางมาพบมาเจอกันกับคุณนะ หรือแม้กระทั่งนะคะ เขาเองอาจจะรอคอยการเดินทางจากคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในสิ่งที่เขารู้สึกเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เขาเองก็อยากที่จะพยายามนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะพยายามทำให้เรานะคะ เป็นรอยยิ้มนะคะของกันและกันไปตลอดอะ แล้วตัวของเขาเองก็ดูเหมือนว่ามีการวางแผนนะ อ่า วางแผนเส้นทางความรักกับคุณนะคะ วางแผนอนาคตกับความสัมพันธ์นี้เอาไว้พอสมควรแล้วเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าบางครั้งคู่ของคุณเขาอาจจะอายุน้อยกว่า แต่บีบอกได้เลยว่า เขาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยนะคะ ที่กำลังมองอนาคตร่วมกันกับคุณ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าตัวของเขาเองก็มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้ทุกๆอย่างนะคะ มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แม้ว่าในบางครั้งมันอาจจะมีการไม่เข้าใจกันนะคะ ระหว่างเราทำให้ความสัมพันธ์นะคะ มันตะกุกตะกักไปบ้างก็ตาม แต่ตัวของเขาเองก็หวังว่าทุกๆอย่างนะคะ มันจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วก็ขอให้เราแบบอยู่เป็นกำลังใจกันแบบนี้นะ นี่คือความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีให้กับคุณนะคะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าหากว่าในตอนนี้น่ะยังไม่ได้มีการเปิดเผยความรู้สึกในใจนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่มั่นคง ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ในอนาคตความสัมพันธ์จะมั่นคงแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะคะจะดูห่างๆกันก็ตามนะคะ แม้ว่าบางครั้งอาจจะมีเรื่องราวที่มากระทบใจนะคะ มาทำให้ใจรู้สึกว่าเจ็บปวด ทำให้รู้สึกถึงความกังวล แต่ว่าบางครั้งนะคะเราอาจต้องสลัดนะคะ ความเศร้าความเสียใจตรงนี้ออกไปนะ อืม ไพ่ของการเป็นคู่กรรมนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในบางส่วนนะคะ ในบางส่วนบางช่วงเวลาของความสัมพันธ์น่ะ ก็อาจจะเจอกับปัญหาความสัมพันธ์ที่มัน toxic ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเจอกับอะไรที่เข้ามาแบบโดยที่คุณกับเขาอะค่ะไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้ เหมือนรักๆกันอยู่ดีๆนะคะ มันดูราบรื่นเนาะ มันดูแบบไม่ได้มีแววที่จะจบกัน ไม่ได้มีแววที่จะห่างกัน แต่จู่ๆมันมีอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเหมือนฟ้าผ่าลงมากลางใจอะค่ะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์เป็นอันห่างกันไปน่ะ บีอยากจะบอกว่านั่นมันมาจากการที่เรานะคะ เคยเป็นคู่กรรมของกันและกันมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งจริงๆค่ะ ที่มันจะเป็นอุปสรรคครั้งสำคัญนะคะ กับเส้นทางความรักนี้ แต่ถ้าหากว่ามันผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนก็จะเป็นรักดีๆให้กันและกันนะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์แบบรักทางไกลด้วยนะคะ สำหรับบางคู่เนาะ ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนจริงๆนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีสถานะ แต่อนาคตในวันข้างหน้าความสัมพันธ์นี้จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันสนับสนุนกันนะคะ เปรียบเสมือนกับคู่บุญคู่บารมีเลยนะคะ ที่จะเข้ามาแล้วอุปถัมภ์กันทั้งคุณและก็เขานะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยขอให้คุณจงเชื่อมั่นนะคะ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในความรักนะ อะไรก็ตามที่มันไม่สบายใจอะค่ะ ก็ทิ้งมันเอาไว้ข้างหลังแล้วเดินต่อไปในเส้นทางความรัก ทำทุกๆวันนะคะให้ดีที่สุดแล้วคุณจะไม่เสียดายนะคะ เมื่อมันผ่านเป็นอดีตไปแล้ว เพราะการที่เราทำปัจจุบันให้ดีนะคะ อนาคตความรักของเราอ่ะมันก็จะดีไปด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะมาดูวันเกิดวันที่แล้วก็ราศีเพิ่มเติมค่ะ คนที่เกิดวันที่สิบเจ็ดนะคะ คนที่เกิดวันที่สิบหก ราศีมีน หรือคนที่เกิดวันที่สิบสอง คนที่เกิดวันที่สิบสาม ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้าค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลขสาม สี่สิบห้า เจ็ดสิบแปด ห้าสิบเก้า แปดสิบสี่ แล้วก็สี่สิบหกค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ